เดี๋ยวคุณ
เป็นไงบ้างน่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนไม่ไป
เออเออพระพระองค์ท่าน
ให้เขาไปกันเป็นคู่ๆเขาไปกันดีแล้วจะไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะต้องไปจับไปไปช่วยพี่บุษบาก่อน
ไม่ได้เธอต้องอยู่กับเราก่อน
ไม่ได้แล้วพระองค์จะมาจับหม่อมฉันไว้ทำไม
อ้าวจับไม่ได้หรือไง
ไม่ได้สิ
ไม่เอาอยู่ก่อน
อยากโดนตบหรือยังไง
จะตบเหรอ
ใช่ปล่อย
ไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยมา
ปล่อย
และแล้ว
แพ้โดนจูบหนึ่งที
ไม่ได้
อะไรก็แพ้อะ
ของท่านนี่
อะไรกัน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเล่า
ก็ชอบไง
ชอบผมฉันเหรอ
เออ
พูดจริงหรือว่าพูดจริง
พูดจริง
ไม่ได้หรอก
เลือกคนไม่ผิดแน่นะ เออคนเราเจอกันนะไม่ได้เจอกันง่ายๆมันต้องมีบุพเพนำพาไปเจอกัน
ปากหวานจริงๆ
อย่าตอบเราเลยเราไม่มีแรงสู้เขาแล้ว
ไม่หลับไม่นอนเป็นอย่างนี้แหละ
เขาว่าบุพเพให้มาคู่กัน
เสียงปรบมือกันหน่อยพี่น้อง
เคยคิดว่าไม่สำคัญ
ขอบคุณนะครับกำลังใจครับขอบคุณ
กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก กู
เออเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้ติวมึงตีเสียงไหนให้กูนะ
ขอเสียงสามได้ไหมคะ ที่นัดไว้น่ะ
ไอเนี่ยนั้นแล้วลืมหมด
ใจเย็นๆ
นั้นแล้วลืมหมดเออ มันจะได้จีบสาวเพราะๆกับเขาบ้าง เออไอนี่ขัดดาวรุ่งตลอดเลย พี่มาคนละวงกันแล้วนะ
ถือว่าโชคดีได้
หนูนัดให้แล้วนะ
ฟังตอนขึ้นสองเที่ยวครับ
พี่ก็ไปนัดกับมันแล้วเหมือนกัน
ขออภัยนะคะ
เขาว่า บุพเพ
ปรบมืออีกครั้งพี่น้องกำลังใจ
ได้มาคู่กัน เคยคิดว่า ไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่ห่างกันแสนไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม
ทำไมจ๊ะ
ทำไมจึงมาเจอกัน
ได้ เห็นหน้ากันแค่วันละครั้ง แต่หัวใจเรียกร้องจัง
ทำไม
อยากเห็นหน้าเธอนานนาน มันเหมือนมีสุข ลืมทุกข์ลืมความร้าวราน
มาหอมก่อนดี ยัง
เหมือนใจเสพติดยิ้มหวาน กลับบ้านยังนอนละเมอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้ คนมากมาย
ทำไมเหรอ
แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ใครดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหม
ทำไมนะ
ลองถามดู ที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มีคนคนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ใครดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
ดื้อ อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหม
ทำไมล่ะจ๊ะ
ลองถามดู ที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มีคน คนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่า
ว่าไง
ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
ไป เดี๋ยวพาไปตามพี่
ไปจ้ะ